สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านครับพบกันในวิชาประวัติศาสตร์สายชั้นป .ห้า นะครับเราก็พบกันเป็นประจำแบบนี้ทุกๆสัปดาห์สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับในชั่วโมงนี้ก็เป็นครั้งที่ห้าแล้วนะครับของภาคเรียนที่สองนะครับเราก็ได้รับความรู้ในเรื่องพัฒนาการทางด้านเศรษฐกิจในสมัยอยุธยากันมาสองครั้งแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความเข้าใจนะครับในเรื่องนี้กันนะครับอีกสักหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยววันนี้คุณครูจะมีคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนนะครับรับชมด้วยนะครับ ก็จำนวนทั้งหมดสองคลิปวิดีโอด้วยกันนักเรียนก็จะได้รับความรู้นะครับไป เพิ่มขึ้นนะครับในคราวที่แล้วเนี่ยเราได้พูดกันถึงหน่วยงาน นะครับจัดหารายได้นะครับนะใน ละอาณาจักรเนี่ยนะครับนั่นก็คือหน่วยงานที่ชื่อว่าพระคลังสินค้านะครับนักเรียนตอบถูกไหมครับนะเดี๋ยววันนี้ครูมีเฉลยมาให้ด้วยนะครับถ้าใครยังไม่ได้ทำในคราวที่แล้วนะครับนะข้ามมาชั่วโมงนี้เลยเนี่ยแนะนำให้ปิดนะครับแล้วก็ไปทำนะคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ก่อนนะครับแต่ถ้าใครทำผ่านแล้วกดไลค์ให้เลยนะครับนะแล้วเราก็ let's go ไปด้วยกันเลยนะครับ อ่านะ เรื่องราวของนะครับนะละครที่ชื่อว่าบุพเพสันนิวาสนะครับก็ อยากให้นักเรียนนะครับถ้ามีโอกาสว่างๆผ่อนคลายสมองนะครับแต่มันก็จะมีสาระแอบแฝงไปด้วยนะครับว่า ตัวละครต่างๆนะครับเรื่องราวต่างๆเหตุการณ์ต่างๆที่ หยิบยกออกมานะครับอยู่ในละครเรื่องนี้เนี่ยก็จะมี ส่วนที่นะครับมาจากอิงประวัติศาสตร์นะครับตัวละครหลายๆตัวก็เป็นตัวละครที่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็นักเรียนก็จะได้นะอ๋อเรื่องราวต่างๆถ้าบางทีเราเห็นภาพนะประกอบไปด้วยเราก็จะนึกภาพออกนะครับบางทีการเรียนประวัติศาสตร์ถ้าเราไม่เห็นอะไรเลยนะเราจินตนาการตามไปไม่ถูกมันก็ไม่สนุกใช่ไหมครับอ่ะจุดประสงค์ก็เหมือนเดิมนะครับอธิบายพัฒนาการนะของอาณาจักรอยุธยาและก็ปัจจัยแห่งความเจริญรุ่งเรืองนะครับการค้าขายก็เป็นปัจจัยของการเจริญรุ่งเรืองนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาว่ากันในเรื่องของชนชั้นด้วยเดี๋ยวมีงานให้ทำนะครับ เอาเรามาเฉลยงานเมื่อคราวที่แล้วกันก่อนนะครับต้องบอกก่อนว่าถ้านักเรียนไม่ได้เขียนสำนวนเดียวกับครูนักเรียนไม่ต้องลบแก้ก็ได้นะครับ นะแต่ถ้าเกิดว่าตอบนะมันไม่ได้นะมีความใกล้เคียงกันเลยนะครับนะก็ ลบและเขียนใหม่ นะครับถือว่าเป็นการทบทวนไปในตัวนะครับก็นะถือว่าครูแก้ให้แล้วตัวแดงๆนี้นะครับ เอามาดูนะเฉลยงานเมื่อคราวที่แล้วนะครับว่า ข้อหนึ่งเนี่ยถามว่าสินค้าผูกขาดหรือสินค้าต้องห้ามเนี่ยมันมีลักษณะอย่างไรนะครับสินค้าผูกขาดกับสินค้าต้องห้ามเนี่ยถ้าจะพูดกันง่ายๆก็คือเป็นสินค้าที่ผูกขาด นะครับ โดยพระคลังสินค้านะครับเป็นผู้ที่มีหน้าที่สิทธิ์ขาดในการที่จะนะผูกขาดแต่เพียงผู้เดียวเลยนะอ่ะมาว่ากันนะครับก็บอกว่าไงสินค้าผูกขาดคือสินค้าที่รัฐ ก็คือพระคลังสินค้าเนี่ยเป็นตัวแทนของรัฐนะครับตัวแทนของหลวงนั่นแหละนะครับเป็นผู้ซื้อขายแต่เพียงผู้เดียว นะผูกขาดแต่เพียงผู้เดียวครับคำว่าผูกขาดคือทำได้คนเดียวนะครับสินค้าผูกขาดก็คือสินค้าที่นะจะซื้อหรือจะขายเนี่ยนะก็ต้องให้พระคลังสินค้าเป็นผู้ซื้อผู้ขายเท่านั้น นะสินค้าต้องห้ามก็คือสินค้าพวกสินค้าหายากเช่นของป่านะที่หายากนะครับนะและเป็นที่ต้องการของต่างประเทศเนี่ยซึ่งราษฎรเนี่ยจะต้องนำมาขายให้แก่พระคลังสินค้าเท่านั้นนะดังนั้นสองคำนี้เห็นไหมครับทั้งผูกขาดทั้งต้องห้ามก็คือคนที่จะทำการค้าขายได้ก็คือต้องทำกับพระคลังสินค้า นะแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นนะครับถ้าเขียนอยู่ประมาณนี้นะที่มีนะประโยคว่านะครับจะซื้อจะขายต้องนะผ่านพระคลังสินค้าเนี่ยก็ถือว่าถูกนะครับไม่ต้องแก้ก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโออธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าบอกแล้วเรื่องนี้มันก็นะค่อนข้างนะยากนิดนึงนะครับในเรื่องบุพเพสันนิวาสเนี่ยนะครับก็ก็มีตอนหนึ่งที่พูดถึงว่าเออ ค้าขายเนี่ยนะครับในสมัยกรุงศรีอยุธยาเขาค้าขายอะไรด้วยนะครับถ้าในเรื่องเนี่ยนะครับถ้าใครเคยดูเนี่ยนะพอดีครูก็ค้นหาคลิปตอนนั้นไม่เจอนะครับก็ก็เลยไม่ได้นำมาเสนอในในชั่วโมงนี้นะครับก็ ถ้านักเรียนเจอก็ส่งข่าวคุณด้วยว่าชื่อตอนอะไรนะครับก็จะเป็นเรื่องที่นางเอกเนี่ยนะครับได้ไปสอบถามนะครับพ่อของพระเอกเนี่ยว่ามีการค้าขายอะไรบ้างในกรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะครับก็มีการค้าก็คือค้าช้างด้วยนะครับนะซึ่งในหนังสือต่างๆก็ไม่ได้มีการปรากฏนะครับให้เห็นแต่ในเอ่อใน ละครเนี่ยเขาก็ใส่รายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปนะครับนะเพราะว่าสมัยก่อนนี่ถ้าเราไปที่กรุงศรีอยุธยาเนี่ยครับมันจะมีเออไม่ใช่กรุงศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในปัจจุบันก็จะมีเขาเรียกพระเนียดของช้างนะครับก็เป็นเสาสีแดงๆเนี่ยนะเป็นท่อนซุงเนี่ยนะปักเป็นรั้วเลยแล้วก็จะมีการไปเออไปคล้องช้างก็คือเอาช้างตัวเมียเนี่ยนะครับ เอาไปผูกไว้เพื่อไปล่อช้างป่าช้างป่าตัวผู้เนี่ยมันก็จะ ติดตามมานะพอพอมาไปเจอตัวเมียเขาก็จะบังคับตัวเมียเนี่ยนะครับนะที่นะ ถูกฝึกแล้วเนี่ยนะครับให้เข้ามาอยู่ในพะเนียดนะครับพอเข้ามาเนี่ยช้างป่าก็จะตามมาเป็นโขลงเลยนะครับเป็นสี่สิบห้าสิบเป็นร้อยตัวเลยแล้วก็เออเขาก็จะปิดนะขังมันไว้นะครับนะก็ ค่อยเอามาฝึกนะครับก็เป็นอีกเรื่องเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับมีโอกาสเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังข้อที่สอง ถามว่าหน่วยงานใดที่ดูแลด้านการติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติทั้ง การขายสินค้าให้พ่อค้าชาวตะวันตกและการแต่งสำเภาหลวงไปค้าขายกับชาวจีนนะครับอันนี้ก็คือหน้าที่ของพระคลังสินค้าหรือกรมท่านั่นเองนะครับตัวเดียวกันนะเพราะว่าการค้าขายในสมัยก่อนเขาใช้วิธีการค้าขายทางเรือก็ต้องมีท่าเรือนะครับดังนั้นก็เรียกกรมท่าหรือกรมพระคลังสินค้านะครับก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ มาดูข้อคำถามในวันนี้กันบ้างนะครับนักเรียนเขียนหัวเหมือนเดิมว่าแบบฝึกหัดภาคเรียนที่สองชั่วโมงที่ห้าขีดเส้นใต้สีแดงสองเส้นนะครับวันนี้มีคำถามสาม ข้อแต่ไม่ยากนะครับข้อหนึ่งถามว่าสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยแบ่งกลุ่มคน นะครับออกเป็นกี่ชนชั้น นะครับกี่ชนชั้นนะมีอะไรบ้างถ้าเราเคยดูในละครเช่นบุพเพสันนิวาสก็ได้นะครับเราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีพวกเจ้านายนะครับก็คือเป็นนายกับบ่าวเห็นไหมครับบ่าวนี่ก็คือ คนที่จะคอยดูแลปฏิบัตินะครับทำตามคำสั่งของเจ้านายนะครับถ้าเจ้านายเนี่ยสั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำนะครับนะอย่างนี้เป็นต้นขนาดมุ้งใช่ไหมครับในหนังเนี่ยนะขนาดมุ้งนี่ยังไม่มีเงินจะซื้อกันเลยนะครับนอนก็ต้องนอนแบบทนยุงกัดกันไปแบบนี้นะครับก็เป็น ความแตกต่างของชนชั้นเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยววันนี้ครูก็มีนะครับนะมีคลิปวิดีโอมามาเล่าให้เราฟังด้วยนะครับก็ นักเรียนก็รับชมนะครับมันก็จะเป็นความรู้นะมันก็จะเป็นความรู้นะถ้านักเรียนดูยาวตลอดได้ก็ก็น่าจะดีนะครับคลิปที่สองเนี่ยนะครับค่อนข้างเอ่อยาวสักหน่อยหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดนักเรียนมีเวลานักเรียนดูตลอดก็ได้แต่ถ้าเกิดนักเรียนนะมีเวลาน้อยนักเรียนก็ดูจนถึงส่วนที่เกี่ยวข้องกับชนชั้นนะครับของคนก็ได้นะครับเมื่อจบในเรื่องของชนชั้นนักเรียนก็ ปิดก็ได้เพราะเดี๋ยวครูก็มีสไลด์มาให้ดูสรุปนะครับข้อที่สามชนชั้นผู้ถูกปกครองประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับอ่าดังนั้นเดี๋ยว เราก็มาสรุปกันว่าชนชั้นอย่างน้อยมันก็ต้องมีปกครองกับผู้ถูกปกครองนะครับ อ้าว นี่ก็คือสิ่งที่เอามาให้ดูเมื่อคราวที่แล้วว่านะก็กรมพระคลังสินค้าหรือกรมท่าเนี่ยนะครับเขามีหน้าที่ดูแลด้านการค้ากับต่างประเทศนะขายสินค้าให้กับพ่อค้าชาวตะวันตกและแต่งสำเภาหลวงไปค้าขายกับชาวจีน นะพระคลังสินค้าก็ยังทำหน้าที่รวบรวมสินค้าจากแหล่งต่างๆนะครับเช่นของนะที่ชาวบ้านนำมาเสียส่วยนะครับนะแทน การมารับใช้หลวงนะครับเดี๋ยวก็จะได้คุยให้ฟังต่อไปมีอะไรบ้างนะครับเช่นปืนไหมดิบเครื่องถ้วยชามทองแดงแท่งนะครับเหรียญเงิน ข้าวไม้กฤษณาไม้ฝางงาช้างนอแรดนะครับหนังสัตว์นะครับพริกไทยดีบุกอะไรพวกนี้นี่ก็คือสินค้าที่เป็นสินค้าที่ชาวต่างชาติเขามีความ ต้องการนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามา รับชมคลิปวิดีโอนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปให้ฟังอีกครั้งนะครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เพื่อนจูงวัวไปค้า ขี่ม้าไปขาย ใครจักใคร่ค้าช้างค้า ใครจักใคร่ค้าม้าค้า ใครจักใคร่ค้าเงินค้าทองค้า สวัสดีครับ วันนี้สยามอดีตเปิดรายการด้วยข้อความในหลักศิลาจารึกหลักที่หนึ่งของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ที่บอกเล่าถึงบรรยากาศการค้าขายอย่างเสรีในสมัยสุโขทัย ทั้งการค้าภายในและภายนอกประเทศ แต่ต่อมาในสมัยอยุธยา ระบบการค้าเสรีได้เปลี่ยนไปเป็นระบบการค้าผูกขาด โดยเฉพาะการค้ากับต่างประเทศนั้น เพื่อให้การค้าเป็นไปโดยเรียบร้อย ได้มีการกำหนดสินค้าต้องห้าม และมีการตั้งพระคลังสินค้าขึ้น เพื่อควบคุมการค้าขายกับต่างประเทศ โดยพระคลังสินค้ามีสิทธิ์ที่จะเลือกซื้อสินค้าทั่วไปที่ชาวต่างชาตินำเข้ามาได้ก่อนประชาชนได้ในราคาที่ถูก มีการกำหนดสินค้าประเภทสินค้าต้องห้ามที่ประชาชนไม่สามารถซื้อขายกับต่างชาติได้เอง ต้องซื้อขายผ่านพระคลังสินค้าเท่านั้น รายการสินค้าต้องห้ามที่กำหนดส่วนใหญ่เป็นสินค้าที่ชาวต่างชาตินิยม หรือเป็นของหายากต่างๆ เช่น งาช้าง นอแรด ฝาง ดีบุก ไม้กฤษณา ซึ่งหากปล่อยให้ขายโดยไม่มีการควบคุมอาจขาดแคลนได้ รวมไปถึงสินค้าที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของแผ่นดิน จึงไม่อาจเปิดให้ค้าขายเสรีได้ เช่น อาวุธ ดินปืน และกำมะถัน โดยเฉพาะดินปืนของไทยนั้นมีชื่อเสียงว่ามีคุณภาพดี ในสมัยสมเด็จพระเอกาทศรส ญี่ปุ่นเคยส่งคณะทูตมาเจรจาขอผ่อนผันซื้อดินปืน ซึ่งเป็นสินค้าต้องห้ามจากไทย สินค้าต้องห้ามเหล่านี้ พ่อค้าต่างชาติคนใดต้องการซื้อ ต้องมาซื้อที่พระคลังสินค้าเท่านั้น ทำให้พระคลังสินค้ามีรายได้เข้าสู่รัฐได้เป็นอย่างมาก ควบคุมไม่ให้ชาติหนึ่งชาติใดมีอิทธิพลทางการค้ามากเกินไป แต่มีข้อเสียคือ ต่างชาติเสียเปรียบในระบบการค้าแบบนี้ และพ่อค้าชาวไทยขาดความรู้ความเข้าใจในการดำเนินการค้าขาย เพราะไม่มีโอกาสทำการติดต่อกันได้โดยตรง นอกจากจะได้รับอนุญาตเป็นรายๆไป แต่สินค้าต้องห้ามเหล่านี้ได้มีการลักลอบซื้อขาย จึงได้มีการออกกฎหมายลักษณะอาญาหลวงในสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ โดยมีการกำหนดโทษหนักเบาแก่ผู้ลักลอบทั้งที่เป็นขุนนางและประชาชน หนักเบาตามโทษานุโทษ คือถ้ายกกระบัดซึ่งได้รับมอบหมายให้ไปตรวจดูสินค้าต้องห้ามนั้น ได้ยักยอกที่กลางป่าให้เฆี่ยนและให้ปรับไหมจตุรคูณ คือสี่เท่า แต่ถ้ายักยอกทรัพย์ที่หน้าตาชั่ง แล้วขายให้แก่เรือสำเภา ให้เอาตัวขึ้นขายอย่างประจานก่อนนำตัวมาเฆี่ยนด้วยลวดหนังห้าสิบที แล้วส่งไปเป็นตะพุ่นหญ้าช้าง แต่ถ้าสินค้านั้นเก็บในคลังสินค้าไปลักลอบนำออกมาขายให้ต่างชาติ โทษหนักถึงฟันคอริบเรือน แล้วเอาบุตรภรรยาไปลงหญ้าช้าง และหากสินค้าต้องห้าม ซึ่งนำเข้าจากต่างประเทศ ก็ให้รับโทษเช่นเดียวกัน รวมทั้งพนักงานที่ควบคุมดูแลตลาด คือกำนันตลาดที่หากรู้ว่ามีลูกตลาดลักลอบค้าขายสินค้าต้องห้าม แต่มิได้ห้ามปราม ท่านให้เฆี่ยนด้วยลวดหนัง ยี่สิบห้า ที แล้วให้เอาตัวแห่ประจานรอบตลาด และให้จำขื่อคา สาม วัน ซึ่งการควบคุมการค้าขายกับต่างประเทศนี้ ได้มีการควบคุมตรวจตราเรือสินค้าเข้าออกอย่างเข้มงวด นอกจากสินค้าต้องห้ามที่กล่าวมาแล้ว การลักลอบพาคนออกนอกประเทศ ก็ถือเป็นสิ่งผิดกฎหมาย มีโทษร้ายแรง ทั้งผู้ที่ลักลอบพาไป ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องรู้เห็น แม้แต่ล่ามนายด่านจนถึงนายเรือสำเภา ก็ล้วนแต่มีโทษทั้งสิ้น โดยถือว่าการลักลอบพาคนออกนอกราชอาณาจักร และการลักลอบค้าอาวุธและดินปืนแก่ต่างชาติ เป็นภัยต่ออธิปไตยของแผ่นดิน โดยประเทศลูกค้านั้นให้ลงโทษเหมือนเป็นโจร เจ้าพนักงาน นายด่าน ล่าม แม้จะผิดเพียงร่วมรู้เห็นเป็นใจ ก็ให้มีโทษถึงตาย เพราะมีความผิดร้ายแรง ประหนึ่งเป็นข้าศึกที่เข้ามาโจมตีบ้านเมืองเลยทีเดียว ปัจจุบัน การค้าขายกับต่างประเทศของไทย มีกรมการค้าต่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์ เป็นผู้กำกับดูแล ซึ่งข้อกำหนดเกี่ยวกับสินค้าก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปให้สอดคล้องกับสถานการณ์การค้าโลก แต่สินค้าต้องห้ามหลายชนิดในสมัยอยุธยา เช่น งาช้าง ณ ปัจจุบันก็ยังคงเป็นเรื่องผิดกฎหมายในนานาประเทศ ตามอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์หรือไซเตสครับ
ที่จบไปแล้วนะครับก็เป็น เรื่องของ สินค้าต้องห้ามกับสินค้าหวงห้ามนะครับนักเรียนก็คงจะได้รับความรู้เพิ่มขึ้นนะครับจากที่เราได้ดูคลิปวิดีโอไปนะครับว่ามันมีสินค้านะครับต้องห้ามอะไรบ้างมีสินค้าหวงห้ามอะไรบ้างนะครับที่เป็นประโยชน์นอกจากนี้เนี่ยนะครับที่เราดูในคลิปวิดีโอก็จะมีเรื่องของ ของกฎหมายนะครับว่าเป็นพระอัยการเป็นเอ่อเป็นเรื่องของกฎหมายที่ใช้ในการควบคุมคนนะครับ ให้ประพฤติปฏิบัติตามนะครับด้วยการนะไม่ให้มีการ ยักยอกนะครับเอาของหลวงนะครับเงินหลวงรายได้หลวงเนี่ยนะครับเข้าสู่เข้าพกเข้าห่อของตัวเองนะหรือไม่ให้มีการลักลอบไปทำการค้าขายกันเองโดยที่ไม่ผ่านพระคลังสินค้าก็จะมีความผิดนะครับก็โทษในสมัยก่อนก็ ค่อนข้างดุเดือดนะครับด้วยการโบยนะด้วยแส้หนังนะครับโบยทีก็ต้องให้ถึงเลือดนะครับก็คือต้องแตกนะแต่ถ้าเกิดว่าบางคนทนไม่ไหวก็เรียกง่ายๆก็ขาดใจตายกันก็มีนะครับก็มันทำให้เกิดการเกรงกลัวนะไม่มีอีกเออไม่กล้าที่จะกระทำความผิดนะครับเป็นรูปแบบของกฎหมายแต่ในปัจจุบันเนี่ยการลงโทษด้วยวิธีการรุนแรงเนี่ยแบบนี้เนี่ยนะครับในทุกๆประเทศก็นะครับ งดเว้นนะครับยกเลิกกันไปหมดแล้วนะครับอ่าดังนั้นเหมือนงาช้างเดี๋ยวนี้การซื้อขายงาช้างก็เป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับนะก็ ถ้าเราเห็นที่ไหนเขามีการค้าการขายนะครับแม้จะทั้งชิ้นส่วนของอวัยวะนะครับก็คืองาช้างเอามาทำนะกำไลต่างๆเนี่ย ก็อย่าไปส่งเสริมนะครับอย่าไปสนับสนุนหรือถ้าบ้านใครมีครอบครองงาช้างไว้นะครับก็ต้องไปขึ้นทะเบียนด้วยนะครับนะเดี๋ยว จะถูกตำรวจจับนะครับอ้าวเดี๋ยวเวลามันจะผ่านเยอะเกินไปนะครับวันนี้ก็มีภาพมาให้นะครับภาพมาให้ เราเห็นด้านล่างไหมครับด้านล่างไม่ใช่ครูก๊อฟนะครับตรงกลางเนี่ยนะก็จะเป็นนักแสดงนะครับที่ปรากฏในเรื่องบุพเพสันนิวาสนะครับก็ เป็นบุคคลที่มีตัวตนจริงตามประวัติศาสตร์นะครับนะเราจะเห็นจากภาพบนสุดนะครับแล้วก็ดูภาพนะ ที่คู่กันประกอบนะครับว่าใครเป็นใครนะครับถ้าใครอยากจะรู้ก็ลองไปนะไปค้นคว้าดูนะครับว่าแต่ละบุคคลที่อยู่ในภาพเนี่ยเขาเป็นใครเขามีประวัติมีเรื่องราวอย่างไรบ้างนะครับนะก็ เป็นสิ่งซึ่งนะ น่าสนใจเพราะสมัยก่อนเห็นไหมครับว่าเขาไม่มีเอ่อไม่มีภาพถ่ายนะครับเขาก็ใช้วิธีการวาดนะเขาก็พยายามหา นักแสดงแล้วก็พยายามหาแต่งตัวให้มันมีความละม้ายคล้ายคลึงกันให้มากที่สุดที่จะเป็นไปได้นะเพื่อที่จะนะครับอ้างอิงนะครับเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรามาดู สรุปนะครับชนชั้นในสมัยอยุธยานะครับนะแล้วเดี๋ยวครู จะมีคลิปนะครับมานำเสนอพวกเราด้วยนะครับนะ เอามาดูสรุปกันก่อนนะครับนะบอกว่าชนชั้นในสมัยอยุธยาเนี่ยนะครับนะแบ่งกลุ่มคนออกเป็นทั้งหมดนะครับสองกลุ่มด้วยกันนะก็คือชนชั้นปกครองกับชนชั้นผู้ถูกปกครองนะครับ ดังนั้นเขาถามว่านะครับในสมัยอยุธยาเนี่ยแบ่งคนออกเป็นกี่ชนชั้นคำตอบก็คือสองชนชั้นด้วยกันนะครับประกอบด้วยอะไรบ้างก็คือชนชั้นปกครองกับชนชั้นผู้ถูกปกครองนะครับเขาถามแค่นี้เราก็ตอบแค่นี้ก็ถือว่าถูกแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่รายละเอียดเข้าไปด้วยว่านะชนชั้นปกครองนะประกอบด้วยหนึ่งพระมหากษัตริย์ เจ้านายขุนนาง ชนชั้นผู้ถูกปกครองประกอบด้วยไพร่ทาสถ้าเขียนแบบนี้ได้นี่กดไลค์ให้เลยยอดมากนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราดูนะครับชนชั้นปกครองก็คือคนที่มีอำนาจในการที่จะปกครองนะครับคนอื่นนั่นเองในแผ่นดินเนี่ยนะครับก็จะมีพระมหากษัตริย์นะเป็นประมุขของอาณาจักรนะครับเป็นเจ้าของแผ่นดินเราจึงเรียกว่าพระเจ้าแผ่นดินก็คือเป็นเจ้าของทั้งแผ่นดินนะมีกี่คนครับมีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นแต่หนึ่งคนนี้นะครับปกครองคนนะเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆเป็นล้านๆคนเลยนะครับ ปกครองทั้งอาณาจักรนะเจ้านายคือใครเจ้านายคือ นะราชวงศ์ที่สืบเชื้อสายมาจากพระมหากษัตริย์ก็คือพวกลูกหลานหรือนะครับญาติของกษัตริย์นั่นเองนะครับเราก็จะเรียกว่าพวกเป็นชนชั้นเจ้านายนะครับขุนนางคือใครขุนนางก็คือ เอ่อข้าราชการนะครับนั่นเองนะข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หรือราษฎรที่ถวายตัวรับราชการก็คือขุนนางอย่างเช่นเรื่องบุพเพสันนิวาสเราก็จะเห็นว่านะอย่างพี่หมื่นเนี่ยนะครับเขาก็เป็นขุนนาง เขาก็ต้องไป เอ่อเข้าเฝ้านะครับนะขุนหลวงหรือในหลวงเนี่ยนะครับนะ นั่นก็คือแล้วถามว่าในเรื่องนั้นมีเจ้านายไหมก็มีนะครับนะก็คือ ลูกนะครับนะญาติของกษัตริย์นะก็เป็นเจ้านายนะครับ พระมหากษัตริย์ก็มีนะครับไพร่มีไหมเรื่องบุพเพสันนิวาสไพร่ก็มีไพร่คือใครไพร่ก็คือราษฎรคือประชาชนนั่นแหละนะครับแต่สมัยก่อนเขาเรียกว่าไพร่นะครับ ส่วนทาสมีไหมทาสก็มีทาสนะครับก็คือราษฎรที่อยู่ภายใต้อำนาจของนายเงินนะครับไม่มีสิทธิ์ในตัวเองเนี่ยนะครับก็คือพวกเหมือนบ่าวไพร่ที่อยู่ในในเรือนของของพระเอกเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าพวกนี้นะคือทาสทาสเนี่ยไม่ใช่คนรับใช้นะครับแต่ว่ามีมีฐานะต่ำกว่าไพร่ซะอีกนะครับเหมือนเป็นสมบัติของเอ่อเจ้านายนะเขาจะทำอะไรก็ได้เขาจะตบเขาจะตีเขาจะเฆี่ยนเขาจะด่านะครับเขาจะใช้ให้ทำงานอะไรก็ก็ต้องทำนะครับนั่นก็คือฐานะที่เรียกว่าทาสเดี๋ยวครูจะมีคลิปวิดีโอนะครับนะให้ดูก็จะมีรูปของเอ่อนักแสดงต่างๆเนี่ยนะครับที่นะอาจารย์เขาเอามานะเอามาทำไว้น่าสนใจมากเราก็จะได้เห็นว่าอ๋อนี่ไงคือฐานะแบบนี้แบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอกันเลยนะครับ
กรุงศรีอยุธยา ซึ่งเป็นราชธานีอันยาวนาน สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี ซึ่งมีความเจริญทั้งด้านการเมือง เศรษฐกิจ และสังคม การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนับเกิดจากมีชนชาติต่างๆในเอเชียเข้ามาติดต่อค้าขายและเข้ามาเพื่อตั้งหลักแหล่งหากินในดินแดนไทย เช่น จีน มอญ ยวน เขมร อินเดีย และอาหรับ ซึ่งในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรือพระเจ้าอู่ทอง ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์องค์แรกแห่งอาณาจักรอยุธยา ต่อมาพุทธศักราช สองพันห้าสิบสี่ ในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง ชาติตะวันตกเริ่มเข้ามาค้าขาย โดยโปรตุเกสเข้ามาเป็นชาติแรก และมีชนชาติอื่นๆติดตามมา เช่น ฮอลันดา ฝรั่งเศส และอังกฤษเป็นต้น ในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง มีการติดต่อค้าขายกับต่างชาติเจริญมากขึ้น เป็นยุคที่การค้าทางเรือรุ่งเรืองอย่างมาก สเปน โปรตุเกส อินเดีย เปอร์เซีย และอาร์เมเนียเข้ามาค้าขายเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทรงสร้างความเจริญรุ่งเรือง และความยิ่งใหญ่ให้แก่กรุงศรีอยุธยาเป็นอย่างมาก ความสัมพันธ์กับต่างประเทศนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก มีการติดต่อทั้งด้านการค้า การทูต และการศึกษา และในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ในสมัยสมเด็จพระที่นั่งสุริยาศอมรินทร์ หรือพระเจ้าเอกทัต เกิดการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง รวมระยะเวลาที่กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีทั้งสิ้น สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี สภาพสังคมในสมัยกรุงศรีอยุธยานั้น จะมีการแบ่งชนชั้นเป็นห้าชนชั้น ดังนี้ หนึ่ง ชนชั้นพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ทรงมีฐานะเป็นสมมติเทพ เป็นเจ้าชีวิตและเจ้าแผ่นดิน ชนชั้นที่สอง เจ้านายชั้นสูง เจ้านายชั้นสูงจะเป็นพระราชวงศ์ของพระมหากษัตริย์ เป็นเจ้าฟ้า พระองค์เจ้า หม่อมเจ้าเป็นต้น ชนชั้นที่สามคือ ขุนนาง ขุนนางจะคอยช่วยเหลือพระเจ้าแผ่นดินในการปกครองประเทศ และจะได้รับศักดินาจากพระมหากษัตริย์เป็นเครื่องตอบแทนอีกด้วย ชนชั้นที่สี่คือ ไพร่ ไพร่จะเป็นสามัญชนทั่วไป ไพร่อาจแบ่งออกเป็นได้หลายไพร่ เช่น ไพร่หลวง ไพร่สม ไพร่ส่วย และชนชั้นสุดท้ายคือ ทาส ทาสเป็นชนชั้นต่ำที่สุดในสังคม สามารถแบ่งออกเป็นได้หลายทาส เช่น ทาสสินไทย ทาสเชลย ลูกทาส เชลยศึก เป็นต้น พระสงฆ์จะไม่เป็นชนชั้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา แต่พระสงฆ์นั้นจะเป็นที่เคารพเลื่อมใสของทุกชนชั้น เป็นบุคคลที่เชื่อมความสัมพันธ์ของแต่ละชนชั้น อีกทั้งยังเป็นผู้ที่ให้การศึกษาแก่ราษฎรทุกๆคน ดังนั้น ราษฎรจะนิยมพาลูกหลานไปฝากกับพระ เพื่อได้รับการอบรมทางศาสนา ได้เล่าเรียน อ่านเขียนหนังสือไทย และภาษาบาลีตามสมควร ดังนั้นชายไทยจะต้องอุปสมบทก่อนรับราชการในสมัยกรุงศรีอยุธยาอีกด้วย
อ้าวนะครับสรุปสุดท้ายก็คือ เราก็คงได้รับความรู้นะครับจากการที่เราได้รับชมคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็สไลด์นะครับเกี่ยวกับการแบ่งชนชั้นของคนในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับว่ามีด้วยกันกี่ชนชั้นอะไรบ้างนะครับชนชั้นปกครองประกอบด้วยใครบ้างชนชั้นผู้ถูกปกครองประกอบด้วยใครบ้างนะครับนักเรียนก็ไป ทำแบบฝึกหัดนะครับนะภาคเรียนที่สองชั่วโมงที่ห้านะครับทั้งสามข้อนี้แล้วก็นะครับนำมาส่งครูนะครับนะก็ วันนี้เวลาที่เหลือนะครับก็ให้นักเรียนไปนะเตรียมนะครับทำงานตามที่ครูสั่งแล้วก็ส่งนะครับให้เป็นปัจจุบันด้วยนะครับแล้วเรามาพบกันใหม่ในชั่วโมง หน้านะครับ ชั่วโมงนี้สวัสดีครับ